ครับผม มื้อนี้มาอัปเดต หลังจากเปิดหน้าเห็ดได้ 2 วันครับ แล้วก็อุณหภูมิก็จะมียามคืนเย็น ยามมื้อเช้าร้อนแฮง ก็สิอุณหภูมิปรับเปลี่ยนตลอด เลยทำให้การควบคุมอากาศเป็นไปด้วยความลำบากอีหลี บัดทีนี้ยามมื้อเช้านี่ นี่ครับ ยามมื้อเช้าเราก็สิมาหดน้ำให้พื้นเปียก แล้วก็หดใส่หลังคา ระบายความร้อนออก ก็คือคันมันร้อนแฮงเราก็เปิดช่องลมเอา เพิ่มให้มันคายแก๊สออกได้หลาย ดอกมันจั่งสิบ่ขาใหญ่แฮง เพราะว่าหน้าแล้งนี่ขามันสิใหญ่ ดอกมันสิน้อย เราก็ต้องคุมอากาศให้ได้ ยามมื้อเช้าเราก็มาหดเห็ดประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็มาหดน้ำเทื่อ หดเทิงหลังคา หดในโรงเพื่อระบายความร้อนให้เห็ดเนาะ นี่ครับ ผลงานมันก็ค่อยๆ ทยอยออกเรื่อยๆ แต่ก็ผมก็เก็บไปขายได้บ่แม่น 5-6 โลแล้วบ่ พันก่อน เก็บไปขายยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็เก็บไปขาย ยามมื้อแลงก็เก็บไปขาย สะสมไว้ 2-3 โล 4 โลก็เอาไปขาย นี่ครับ หลายอยู่ครับ ทางหลังครับ เต็มอยู่ เดี๋ยวพาเบิ่ง อันนี้เป็นเปิดหน้าครับ วิธีเปิดหน้าแล้วก็มาถ่ายให้เบิ่งว่าหลังจากเปิดแล้วเป็นจั่งใด นี่ครับ ฮอยเก็บไปมันก็มีพวกเก็บไปแล้วก็ออกใหม่เรื่อยๆ เห็ดอันนี้นี่ดีอย่างหนึ่ง ออกเร็ว เก็บเร็ว นี่ครับ ส่ำนี้ก็สิได้มาเก็บแล้วครับ แต่ว่าเราหดน้ำไปหว่างหั้น เราก็ต้องพักไว้จักหน่อย ประมาณ 10 ถึง 30 นาที เพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปให้ดอกมันแห้ง เพราะว่าคันเราปาดตอนเนี้ย ดอกมันสิช้ำ แล้วมันสิเน่าเร็ว หดน้ำผมนี่ก็สิหดใส่เทิงนี่เลยครับ ผมสิหดแล้วให้มันย้อยลงมาใส่ดอกเอง หดขึ้นทางเทิง บ่หดใส่หน้าโดยตรง เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้หน้าช้ำแฮง นี่ครับ นี่ นี่ครับ พันก้อนก็ประมาณ สองล็อก โรงนี้นี่ 9 คูณ 3 ยาว 9 เมตร กว้าง 3 เมตรครับ แต่กี้มันสิมีฝั่งนี้นำกับฝั่งทางพุ้น แต่ว่าเอาออก เพราะว่าเราลดการผลิตเพื่อที่เก็บให้มันทัน เพราะว่ามีอีกโรงหนึ่งก็สิเฮ็ดอีกโรงหนึ่งคือกันแบบนี้ล่ะ สิสลับกัน สิให้มีเห็ดออกตลอดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตการเปิดโรงเห็ด การอบ การนั่น คันผมเว้าผิดพลาดอิหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเปิดปีที่ 2 เพราะว่าปีแรกก็ทุลักทุเล ปี 2 ก็หลงๆ ลืมๆ คือกันครับ ก็เลย นี่ครับ ครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ